ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่กับช่องติดปั๊ม Channel นะครับผม มื้อนี้ก็จะพามากินจุเนื้องัวนะครับ นี่ ได้มามื้อเช้านะครับผม เนื้องามแฮง นี่นะครับมา เว้าหลาย เว้าหลายมันเจ็บคอ นะจัดเลยครับพี่น้องอันนี้หั่นไว้แล้วนะครับ นี่นะครับผม กับแจ่วนี่นะครับแจ่วเพียขมๆนะครับแจ่วดีขมๆ หวานครับ หวานครับหวานตับหวานครับ แซ่บครับ มาลองเนื้อนะครับผม นี่นะครับเนื้อเนาะ จวดครับ จวดครับ เนื้อพลอยครับ เนื้อพลอยครับ แซ่บครับผม ครับ <coughs> มื้อเช้าก็ขี่รถไปกันหนาวหนาวนะครับผม อยากเฮ็ดคลิปแห้งครับต้อง อดทนครับผม นี่นะครับ แซ่บครับ ก็แซ่บอยู่นะครับ เนื้อพลอย โอ้ตับมาแล้วนะครับ ชิ้นสุดท้ายครับ หนาๆเลย นะครับหนาๆเลย จวดครับ จวดครับ จวดลูกเดียวครับจังหวะนี้ จังหวัดเนื้ออย่างเดียวครับเนี่ยครับ งาม นี่ครับ แซ่บครับ ก็คลิปนี้ขอจบลงส่ำนี้นะครับผม เพราะว่ากินบ่หมด วันนี้กินข้าวมาแล้วก็เลยมาถ่ายคลิปนะครับ เนื้องามดีครับ ก็กดติดตามนะครับ กดซับสไครบ์ กดติดตามหลายๆ นะครับผม กดติดตามให้นำนะครับผม ก็ขอบคุณนะครับผมที่รับชมนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กดซับสไครบ์นำนะครับ ขอบคุณครับ